ตัวดำแต่อยากขาวกินอะไรดีนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการกินอย่างเดียวจะไม่ช่วยให้ขาวนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่าเราเป็นคนไทย ผิวของคนไทยคือผิวสีขาวออกสีแทน สีน้ำผึ้งหรือสีน้ำตาลอยู่แล้ว ร่างกายเราธรรมชาติพยายามผลิตเม็ดสีผิวเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อปกป้องรังสี ยู วี ต่างๆ ที่จะทะลุทะลวงเข้าไปในร่างกายนะดังนั้นเวลาที่ธรรมชาติเป็นแบบนี้ เราอยากฝืนธรรมชาติใช่ไหม ผมเชื่อเลยว่าใครก็ตามที่ฟังผมอยู่เนี่ยอยากจะฝืนธรรมชาติอยู่แล้ว ผมก็เป็นคนหนึ่งที่อยากขาวกระจ่างใสแฟนผมเป็นคนผิวสีน้ำผึ้งก็อยากขาวกระจ่างใสขึ้นดังนั้น step อันแรกนะ ผมแนะนำข้อที่หนึ่งเลยคือ หลังอาบน้ำทากันแดดตั้งแต่หน้าจะหลดปลายเท้าเลย อย่าเพิ่งใส่เสื้อผ้า เพราะถ้าใส่เสื้อผ้าเราจะทากันแดดเฉพาะด้านนอก แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือรังสี ยู วี เนี่ยมันพุ่งเข้ามาทะลุเสื้อผ้าเราได้ดังนั้นต้องทากันแดดก่อนที่จะใส่เสื้อผ้าสำหรับข้อสองนะครับ แนะนำว่าให้กินอาหารที่ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสได้ ซึ่งจากงานวิจัยเนี่ยมีหลายตัวด้วยกัน ตัวแรกคือวิตามินซี วิตามินซีสามารถรับประทานได้จากสตรอเบอรี่ก็ได้ สารสกัดจากเบอร์รี่ เช่นบลูเบอร์รี่ mixed berry ต่างๆ ก็ได้ วิตามินซีกระตุ้นคอลลาเจนที่ผิวทำให้ผิวขาวอมชมพู วิตามินซีช่วยปกป้องผิวจากแสงแดด ปกป้องอนุมูลอิสระที่เกิดจากแสงแดดนะลำดับถัดมา ถ้าไม่ชอบอาหารเหล่านี้กระเถิบถัดมาคือมะเขือเทศ มะเขือเทศมีอนุพันธ์ของวิตามิน เอ ที่ช่วยปกป้องแสงแดด ดังนั้นเขามีงานวิจัยว่าเวลาที่เรารับประทานผักผลไม้ที่มีสีส้มสีแดง เช่น แครอท มะเขือเทศ แตงโมแดงๆพวกนี้จะมีวิตามินนะครับที่ช่วยปกป้องแสงแดด ดังนั้นถ้าทานเป็นประจำก็จะช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้น อีกอันหนึ่งหากินได้ไม่ยากเดี๋ยวนี้นะ ก็คือไขมันดีจากธรรมชาติ แนะนำนะ เป็นไขมันจากปลาทะเลก็ได้ ไขมันจากอะโวคาโดก็ได้ ไขมันจากถั่วห้าสีก็ได้ ไขมันจากธัญพืชชนิดต่างๆก็ได้ พวกนี้ก็จะเป็นเกราะป้องกันผิวทำให้ผิวเนี่ยขาวกระจ่างใสได้ง่ายขึ้น ส่วนสำหรับใครก็ตามฟังมาเสร็จปุ๊บกินอะไรไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลา มีเวลาจำกัด เหมือนผม เหมือนภรรยาผมนะครับ ผมก็เลยทำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งขึ้นมา เพื่อให้ผมกับภรรยาผมกินนะจริงๆแล้วอะแต่เอามาแบ่งเพื่อนๆได้ถ้าเพื่อนสนใจนะครับ อาหารเสริมตัวนี้จะชื่อว่ากลูต้าไบโอ คิว เท็น กลูต้าก็คือใส่กลูตาไทโอนเข้าไป เพราะมันมีงานวิจัยว่าช่วยทำให้ร่างกายเราเนี่ย ผลิตเม็ดสีผิวขาวอมชมพูที่ทุกคนที่ฟังอยู่เนี่ยอยากได้ และผมก็อยากได้ด้วย ลำดับถัดมาก็คือมีไบโอ คิว เท็น ก็คือมี คิว เท็น ที่ทำให้ผิวเนี่ยแข็งแรง ถ้าผิวแข็งแรงผิวจะกระจ่างใสได้ง่าย แล้วผมก็ใส่เติมเข้าไปเพราะผมเชื่อว่าสองตัวนี้ไม่พอ ผมเลยใส่สารสกัดที่ชื่อว่า rosehip เข้าไป เพราะมีงานวิจัยเรื่องเกี่ยวกับการทำให้ผิวกระจ่างใส และใส่สารสกัดจากเบอร์รี่อีกเจ็ดชนิดเข้าไป เพื่อทำให้ วิตามินซีต่างๆที่เรากินก่อนหน้านี้ออกฤทธิ์ทำให้ผิวกระจ่างใสได้ดีขึ้นสำหรับใครก็ตามสนใจสินค้าเหล่านี้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ใน ไลน์ แอด Dr. Team ถ้าใน Inbox Page ก็ได้หรือพิมพ์คำว่าผิวขาวแล้วรอแอดมินผมไปคุยต่อให้ข้อมูลต่อทางข้อความก็ได้รักทุกคนนะครับสำหรับใครก็ตามที่ชอบความรู้ดีๆแบบนี้จากหมอทีมนะใน YouTube กดติดตามกดกระดิ่งใน Facebook กด Follow แล้วก็กด See First ความรู้ดีๆเหล่านี้จะถึงมือถือทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้ากับผมสวัสดีครับ